สวัสดีค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นมารีวิว นี่ค่ะ เป็นขนม ดี ไอ วาย Choco Pop มายซู นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่เสียบแท่งนะคะ แบบนี้แล้วก็เป็นลูกสัตว์ต่างๆนะคะ ให้เราลุ้นกันนะคะ มีให้สนุก สิบสอง แบบ ยี่สิบสี่ ลายค่ะ ก็คือเราต้องเอามาทำเองค่ะ เหมือนของเล่นญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ แต่มีขายที่เซเว่น <laughs> นี่ข้างหลังก็จะเป็นวิธีทำค่ะ อันนี้นะคะต้องใช้ตู้เย็นด้วยนะคะ วันนี้เอามาให้ดูสองกล่องค่ะ จะได้ ดูกันนะคะว่า กล่องลายที่มันจะได้นะคะ เป็นลายอะไรค่ะ กล่องแรกได้เป็นลายลายลายอะไรอะไรอะไร ว้าวมันของเล่นญี่ปุ่นเลย มีช็อกโกแลตด้วยเจ๋งอะ ช็อกโกแลตอันนี้นะคะ เห็นหลังกล่องเขาบอกว่าว่า ถ้าอยู่ในหากอยู่ในที่เย็น นำหลอดแช่น้ำอุ่นสองนาที เพื่อ ฟอร์มครีมนะคะ แต่ของเฟิร์นรู้สึกว่ามันละลายหมดแล้วนะคะ เพราะเฟิร์นไม่ได้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าไม่ละลายก็แช่น้ำอุ่น <laughs> นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นเม็ดเม็ดสีๆนะคะ อย่างนี้ ก็จะเป็นสีส้ม สีเขียว และก็สีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็นที่คีบ ไม้เสียบ แล้วก็เป็นพิมพ์นะคะ แม่พิมพ์ ก็อันนี้นะคะ เป็นลายค่ะ เฮ้ย มันได้ลายงู snake <laughs> อ๋อ มันไม่ได้มีแค่ลายสัตว์นะคะ เขาจะมีพวกลายดอกไม้ลายอย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้ได้ลายดอกไม้ค่ะ นี่ มีงูกับดอกไม้เข้ากันตรงไหนนะ <laughs> เราลองมาทำกันเลยดีกว่านะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องแกะอันนี้ก่อน เริ่มเริ่มเริ่มขอโทษ ขอโทษ เรามาดูกันค่ะ อีกอันนึงจะได้ลายงูไหม มันจะได้กินงูแล้วเหรอเนี่ย นี่เป็นสีเขียว โอ้โห แรบบิทก็ตายก็ตาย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 โอ้ยตัวที่มันชอบมาก แล้วก็มีแครอทเอ้ยน่ารักอะดูสิคะ มีผลไม้ให้กระต่ายกินด้วย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ ข้างในก็จะมีเป็น ไม้สำหรับ เสียบหรือใส่ช็อกโกแลตนะคะ กับ ที่หนีบค่ะ ก็แค่พับมาอย่างนี้แล้วก็คีบได้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นแม่พิมพ์นะคะ เอาไว้ใส่อย่างนี้นะคะเราจะมีรูอย่างนี้มาให้ใช่ไหมคะ ก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป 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 นี่เข้าแล้ว มันก็จะตรงพอดีเดะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องใส่ไม้โป๊แปะนะคะ แต่เฟิร์นว่ามันไม่พอค่ะ มันไม่จุใจเลยนะคะ มันจะใส่หมดทุกซองนี้ลงไปในถ้วยนี้เลยค่ะ เพราะเรามีเยอะค่ะ มีสองซองเลย <laughs> สองกล่องเลย เขาบอกว่าให้บีบ ลงครึ่งหลุม วนเป็นวงกลมจากกึ่งกลางนะคะ หมุนมันก็จะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ หมุนเป็นวงกลมจากจุดกึ่งกลาง มันวงใหญ่ไปไหม วงมันใหญ่ไปไหม นี่นะคะเขาบอกว่าให้บีบจากครึ่งหลุมแล้วเราก็นำอันนี้นะคะมาวางค่ะ แล้วเราก็บีบลงไปอีก บีบทับลงไปเลยนะคะว่าเฟิร์นเอาสีขาวทับนิดนึงดีกว่าก่อนอื่นแล้วก็ต้องเคาะเบาๆนิดนึงนะคะ คราวนี้เอาให้ถึงขีดที่เขาบอกเอาไว้เลยโอ้ มันมีไม่วิ่งเกมเลย ต่อไปนะคะเป็นแครอทเลยค่ะ แล้วก็เคาะแล้วมันก็ขอแอบตัวนิดนึง อุ้ยแครอทยังพอเป็นแครอทอยู่อยู่นิดนึงนะคะดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกล้องขึ้นมากล้องขึ้นมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ช็อกโกแลตจะหยด นี่นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำงูกันต่อเลยค่ะ ช่วงธรรมดานะคะสิบห้าประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วก็ช่วงฟรีซสิบนาทีนะคะ ขอไปแช่ก่อนนะคะ ค่อยเอาออกมานะแล้วเราก็มา เคาะเคาะเคาะนิดนึงนะคะ ให้แอบดูสิ เออ คราวนี้สวย เดี๋ยวดูตอนแช่เย็นเสร็จเลยดีกว่า หลังจากที่แช่ตู้เย็นออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะวิธีการแกะก็ เอานิ้วดันข้างล่างขึ้นมาแล้วก็มันก็ ออกมาเองเลยแล้วเราก็ดึงมา โอ้ ไม่เห็นลายนะคะเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นลายนะคะสงสัยเพื่อนทำไม่ค่อยเก่ง ต่อไปดอกไม้เชียบ อุ้ย อันนี้สวย เห็นไหมเอ่ยน่ารักมากเลยอันเนี้ย สวยมาก ต่อไป เชียบแครอท อันนี้เฟิร์นทำเละก่อนเข้าตู้ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ยังพอเห็นเป็นโครงๆล่างๆอยู่ อยู่นิดหน่อย แต่ไม่ได้สำคัญที่หน้าตาเท่าไหร่ค่ะเรามาสำคัญที่รสชาติกันดีกว่านะคะ แล้วมากินกันเลย กระต่ายเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะ คือมันจะเป็น ข้างบนนะคะมันจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วข้างล่างมันก็จะเป็นช็อกโกแลตนมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ข้างล่างคือสีขาวๆนะคะ แล้วก็มันจะมีความ กรุบกรุบกรอบๆของเม็ดสีๆต่างๆนะคะ สุดยอด ชอบมาก คุณลุงน้ำตาหล่น ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้นะคะ คุณขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ